อ่ะกลับสบายดีเนาะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิง่งมื้อนี้ก็บพบคอยอีกบ่าวบาน็อกแชนแนลเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะเฮ็ดอันดักปลาซิวดักปลาซิวด้วยกระติกน้ำเนาะพี่น้องเนาะคลิปก่อนก็หลายคลิปแบบเคยเฮ็ดให้เบิง่งแต่ว่ามี FC บางคนเนาะยังบม่เข้าใจบ่งหูจักว่าเฮ็ดไม่ไดเบิ้งยังบม่เข้าใจนะเดี๋ยวคลิปนี้ค่อยสีมาเฮ็ดให้เบิ้งอีกแบบชัดๆเห็นจะดีเลยกระติกกวดน้ำเนาะกวดน้ำเปล่าเอามาเฮ็ดพี่น้องเลยมาวิธีการเฮ็ดพี่น้องเลยเอามีมีดเนะาะผมีมีดเอามีดนี่บ่มีมีดเอาเกี่ยวพี่น้องนะ คนอื่นเท่ากับเจาะกระติกตัวนี้พี่น้องติ๊กใหญ่เลยกระติกใหญ่กับกระติกน้อยเนาะเจาะปาดเลยพี่น้องเลยปาดเป็น ปาดแบบนี้พี่น้องเอ้ยปาดแบบน,น,นี้เห็นมั้ยพีน้องบริเวณปลายน้องพี่น้องปาดเป็ดซี่แย้งไงปาดไปเดียวนะปาดนี้ปาดแบบนี้ถ้าเราเอากระติกตัวนี้พี่น้องเอามาจบดันเข้าไปนี้เลยน,ะนี่ดันเข้าไปนี้นะนดันดันเข้าไปนี้หรือว่า ใครอยากเจาะเป็นหูกลมกลมดีลมป้ากระติกตัวน้อยนี่ก็ได้พี่น้องี่ถ้าระเจาะกระติกตัวน้อยนี่จะเ,เป็นหูไปนี่พี่น้องเดี๋ยวอีกเจาะให้เบิง่ง เจาะป้ายไปนี่เองพี่น้องเลยป้ายคือเดียวนะครับยิกไปนี่เนาะให้มันเป็นป้อง่เปิดป้องไปนี่พี่น้องเลยเจาะสองข้างเนาะข้างติ๊กเนี่ยเจาะเวลาเ,าเอาเอาอาหารเอาเนื้อใส่ในนี้พี่น้องเลยแล้วก็ปลาปลาซิวก็เข้าในนี้พี่น้องเลยเข้าทางนี้ละ มันเสียออกไรมันก็วนไปวนมาแล้วมันก็เต้นขึ้นมาอยู่กระติกตัวทิงนี่พี่น้องเลยนี่ลหละเวลาเฮาใส่เนาะเฮาก็ใส่แบบนี้ใส่น้ำสักประมาณครึ่งกระติกตัวใหญ่นี่พี่น้องเลยให้มันพอดีกับปากกระติกตัวน้อยทางในนี่นี่สำนีน้ก็แล้วเรียบร้อยแลวพี่น้องเลยพร้อมใส่และ้ะสำหรับคนที่ ท,ท่านเปลี่นเฮ็ดเนาะซันะีน้ก็แล้วแล้วพี่น้องเลยพร้อมใส่แล้วเนี่เอาไปเฮ็ดตามได้เลยพี่น้องเลยง่ายๆกระติ๊กทิมเลยเนาะเอาเก็บมาตามทางนั้นละบ่ได้ซื้อก็ะได้กินก้อยประีิอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย